ช่วงนี้มาเกาะติดสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะ ต้องบอกว่ายังคงน่าเป็นห่วง อย่างที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยคุณผู้ชมสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคงต้องจับตานะคะ เพราะว่าแม่น้ำน่านเนี่ยกัดเซาะพนังกั้นน้ำแตกค่ะ ทั้งเจ้าหน้าที่ชาวบ้านช่วยกันอุด ปิดทางน้ำแต่ก็ยังไม่สำเร็จบอกเลยว่าต้านทานยากจริงๆ ที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นสภาพของพนังกั้นน้ำนะคะ ในตำบลไผ่หลวงอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรค่ะ ถูกแม่น้ำน่านกัดเซาะขยายวงกว้างจาก 15 เมตร กลายเป็น 20 เมตร เจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยพยายามช่วยกันนำกระสอบทรายวางอุดปิดทางน้ำด้านหน้าบิ๊กแบ็คค่ะ ที่ถูกกระแสน้ำกัดเซาะพังทลายลงเป็นแนวยาวเลย ตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมละมวลน้ำไหลท่วมชุมชนนะคะ แล้วก็มีบ้านเรือนของชาวบ้านกว่า 200 หลังได้รับผลกระทบค่ะ ผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่าการอุดปิดทางน้ำแล้วเสร็จเนี่ยเพียงแค่ 80% เท่านั้นเอง เพราะว่าจุดที่แตกนะคะมีความลึกจุดนี้ 3 เมตรเนี่ยเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเนี่ยก็ต้องดำน้ำนะคะ คิดดูว่าจะลำบากขนาดไหนน้ำก็เชี่ยวเนาะต้องนำกระสอบทรายเนี่ยลงไปอุดนั่นเอง ส่วนระดับน้ำในหมู่บ้านเนี่ยถึงแม้ว่าจะลดลงแล้ว แต่ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่นะคะ ยังมีน้ำไหลผ่านหมู่ 6 ตำบลไผ่หลวง อำเภอตะพานหิน ไปยังหมู่ 10 บ้านวังน้ำเต้า ตำบลบาไผ่ อำเภอบางมูลนาค เพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ลงพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่ชัยนาทแล้วก็พิจิตรด้วยนะคะ ที่มีช็อตว่าสะดุดนิดนึงตอน
ครับ
ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ แต่ก็สุดท้ายก็ปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ